ยักษ์มาถล่มหมู่บ้านแล้วช่วยด้วย โอ้เอลซ่าเป็นยักษ์นะเอลซ่ามาถล่มหมู่บ้านเลย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอลซ่าแม่
เอลซ่าเป็นแม่เหรอ ว้าวแม่สวยขนาดนั้นเลย อยู่นี้วันนี้จะมาเล่นอะไรจ๊ะ เล่นรถแท็กซี่เล่นแบบไหนคะ อ๋อเล่นแบบนี้เหรออยู่นี่ต่อบ้านกันไหม
จ้ะ แล้วก็
เอาบ้านมาต่อกัน
จะได้หยุด
อันนั้นคืออะไรคะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
แล้วก็มี โรงพยาบาล
อ๋อ
อันไหนอีก
มีโรงพยาบาลกี่อัน
สองอันอ่ะ
มีสองอัน
จ้ะ
มันมีทั้งหมดกี่อัน
สองอันเดียว
โอ้ มันหายไปอันนึงเหรอ หายไปอันนึง
เจ๋า
ต่อไปเล่นยังไงคะ <gasps> โอ้ my god บ้านพังไปแล้วโรงพยาบาลพังไปแล้ว
ว้าวอันนี้
กองอะไรอะกองขยะเหรอรถขยะจะไปเก็บขยะแล้ว โอ้
เอาเก็บไปเล่นดีกว่า
อ๋อเอาไปเล่นแบบไหน
ว่ามันมีอะไร
มันมีอะไร
อยู่ข้างใน
โอ้มันมีอะไรอยู่ข้างใน
ต้องแกะดู
ลองแกะดู
แต่มันก็มาเอาด้วย ว้าวของก่อนนะเนี่ย
หนูของขวัญเต็มไปหมดเลยใช่ซานตาคลอสให้หรือเปล่านะ
ได้
ใช่เหรอ โอ้ซานตาคลอสมาให้ของขวัญ
จะไปหมดเลย
โอ้
ว่าทำมีอะไร
รถตำรวจมา รถตำรวจวีวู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 
ของขวัญ วิววิ วิววิว
รถตำรวจร้องแบบไหนคะ
วิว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 
รถพยาบาลร้องแบบไหน
วิววิว
รถดับเพลิงอะ
เอ เอ
โอ้ เอารถพยาบาล รถพยาบาลมีคนเจ็บ ไปรับคนเจ็บก่อนค่ะ โอ้รถพยาบาลเหาะได้ด้วย โอ้ ลองร้องเสียงรถพยาบาลด้วยลูก
วีวูวีวู
โอ้ยรถแท็กซี่เจ็บเหรอ รถแท็กซี่เจ็บ ไปไหนคะ โรงพยาบาล
ไอ้รถ จะมาจงน้ำตับ
วาย รถพยาบาลตกน้ำต้องเรียกรถตำรวจมา รถตำรวจช่วยด้วย ช่วยด้วย รถตำรวจ รถพยาบาลตกน้ำ ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว โอ้พากันแบกไปเลย แบกไปเลย โอ้ ยกไหวไหม
ไม่ไหว
ยกไม่ไหวต้องเรียกรถดับเพลิง รถดับเพลิงช่วยด้วย ลองเสียงรถดับเพลิงด้วย
เอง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 
โอ้รถดับเพลิง รถพยาบาล รถแท็กซี่ รถตำรวจ ช่วยกันขึ้นมาจากบ่อน้ำเร็ว โอ้ โอ้ รถดับเพลิงเหาะไปเลย รถพยาบาล ช่วยได้ไหมยัง ช่วยได้ยัง
ได้แล้ว
ช่วยได้แล้วนะ ไปโรงพยาบาลก่อนแล้ว ไปหาคุณหมอ ไปหาคุณหมอ
เอ้ย
คุณหมอ
คุณหมออยู่นี่
คุณหมอช่วยด้วย แท็กซี่ไม่สบาย โอ้ทำการรักษาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปรถตำรวจ รถตำรวจ รถตำรวจเมื่อกี้ก็ตกน้ำพังไปแล้ว มาโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ตรงนะ
ไม่ตกน้ำเหรอ โอเค รถตำรวจหายแล้ว แล้วทำไมรถดับเพลิงไปนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนูจะไปนอนหลับ
อ้าว รถดับเพลิงช่วยคนเสร็จแล้วเหนื่อยนอนหลับเลย <laughs> รถดับเพลิงเข้าสถานีดับเพลิงไปเรียบร้อยแล้ว นอนแอ้งแม้งไปเรียบร้อยแล้ว รถดับเพลิงเหนื่อยมากๆเลย ต่อไปภารกิจของเราคืออะไรดีคะ
โจร
โจร โจรมาไหนโจร มีโจรหรือยัง อ๋อ สมมุติว่าต้นไม้คือโจรนะ ต้นไม้ตอนนี้คือโจร ไหนตำรวจคะ ตำรวจอยู่ไหนเหรอ แล้วตำรวจนั่นคือตำรวจนะ ต่อไปโจร โจรจะไปทำอะไรดี
อันนี้ตำรวจ
อ๋อ มันเหมือนกันเลยนะแม่ว่า
อันตำรวจ
เอาอันนั้นเป็นตำรวจแล้วกันนะ
จ้ะ
โอเค โจร โจรจะไป ปล้นธนาคาร
วีวี
โจรจะไปปล้นธนาคาร ธนาคาร ปล้นธนาคาร โอ้ย ตำรวจมาจับ ตำรวจมาจับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โจรปล้นธนาคาร ตำรวจร้อง ตำรวจร้อง รถตำรวจร้องแบบไหน
วิวี
วิววิ รถตำรวจมาช่วย
อันของขวัญ
ยังมีของขวัญอยู่เหรอ ไปจับโจรก่อน ไปจับโจร ไปจับโจร
จับโจรได้แล้ว
จับโจรเข้าห้องขังเลย
จับโจรได้แล้ว
เข้าห้องขังไปเลย
ห้องขัง
ห้องขัง โอ้นี่คือห้องขังนะ ว้าว นี่คือห้องขังอ้าวจับโจรมาเลย โอ้โจรเข้าห้องขังไปเลย
กุญแจมือ
ใส่กุญแจมือโอ้โห เรียบร้อยแล้วโจรออกไม่ได้แล้ว ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยตบมือ ต่อไปไฟไหม้ ไฟไหม้บ้าน ต้องโทรเรียกรถดับเพลิงก่อน กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลรถดับเพลิงหรือเปล่าคะ
จ้า
ไฟไหม้บ้านมาดูให้หน่อยค่ะ
จ้า
โอ้เร็วๆนะคะไฟจะไหม้หมดบ้านแล้วค่ะ
จ้า
ร้องเสียงรถดับเพลิงด้วย
เอ เอ เอ
โอ้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ โอ้ช่วยด้วยค่ะมีคนติดอยู่ข้างใน
เอาขวานมาเลย เอาขวานมาช่วยคนเลย
เอาขวานมาช่วยคน
จ้ะ
แล้วคนจะเป็นอะไรไหม
จงตาหน้าไม่ตา
คนจะหน้าไหม
จ้ะ
อย่างนี้ต้องไป รถไปโรงพยาบาล ช่วยด้วยค่ะ ช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
จ้า เดี๋ยวเดินไปเอง
ฮะ
ให้ลงแกมาแล้ว
ต่อไปเรียกคุณหมอมารักษา คุณหมอ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ยัง คุณหมอมารักษาคนก่อนค่ะคนป่วยค่ะ โดนไฟไหม้ค่ะ <laughs> คุณหมอคุณหมอช่วยด้วยค่ะ รักษายังไงดีคะ
แม่ปิด
อันนี้คืออะไรคะ
บ้านผู้หญิง
บ้านผู้หญิงอ๋อบ้านผู้หญิงสีชมพูนะแล้วคุณหมอช่วยคนยังคุณหมอ ยังไม่ช่วยคนเลยคนอาการสาหัสแล้ว ต้องผ่าตัดด่วนนะ
แล้ว
เสร็จแล้วเหรอต่อไปพักฟื้นก่อนคนพักฟื้นก่อนนะ
ไปตามมาได้
โอเคไปพักฟื้นที่บ้าน อ๋อไปหารถดับเพลิงรถดับเพลิงดับไฟให้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้ภารกิจเสร็จเรียบร้อยตบมือ ภารกิจต่อไปเป็นอะไรคะ
ว่าสองคน อันนี้เอาไปเล่นดีกว่า
โอ้นี่ของขวัญซานตาคลอสเหรอ ซานตาคลอสให้ของขวัญมาเหรอ
แล้วจะเปิดกัน
อ๋อ
นี่เราจะเป็น ตุ๊กตา
นั่นคือตุ๊กตาเหรอ ต่อไปจะมียักษ์มาถล่มหมู่บ้าน ยักษ์มาถล่มหมู่บ้านแล้วช่วยด้วย โอ้เอลซ่าเป็นยักษ์นะเอลซ่ามาถล่มหมู่บ้านเลย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอลซ่าแม่
เอลซ่าเป็นแม่เหรอ ว้าวแม่สวยขนาดนั้นเลย
แม่แต่งตัว
อ๋อแม่แต่งตัวเอลซ่าร้องไงลูก
แต่งตัว แม่แต่งตัวหวีผม
อ๋อ นั่นคือหวีนะ เอลซ่าแต่งตัวจะไปไหนคะ
จะไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน
ไปเที่ยวที่ ทะเล
ไปเที่ยวทะเล ไปกับใครอ่ะ
ไปกับเบบี
ไปกับเบบี
เอ็มจีเอ็มจูแม่มันเอ็มจูลูกมัน
โอ้ เอลซ่าสวยยังเอลซ่า
ไม่สวยตั้งใจ
รักไหมรักเอลซ่าไหม โอ้โห
แล้ว
เสร็จแล้วพร้อมจะไปทะเลหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไหนทะเลอยู่ไหน
โน่น
ไปเลย Let's go
ต้องขี่ รถแม่ก่อน
ขี่รถเมล์ไปทะเล
พี่ปีต้องลงก่อน เอลซ่าต้องอุ้มแบบนี้เลย
อ๋อต้องอุ้มเบบีก่อนนะ ต้องจัดร่างกายก่อนนะอุ้มเบบีแบบนั้น อันนั้นไม่เรียกอุ้มนั่นหิ้ว <laughs> โอเคเอลซ่าเดินทางเลยลูก
พี่ปีได้เจอมั่ง พี่ปีได้เจอมั่ง
จ้ะ
ไม่เจอแบบนี้หรอ ต้องเจอแบบนี้ จริงแล้ว
โอ้โหทะเลสวยงามมากทะเลน้ำใสเลยน้ำสีอะไรทะเล
สีฟ้า
สีฟ้าไปเลยกระโดดลงเล่นน้ำเลยตุ้ม
ตั้งแต่ต้องต่อตรงแล้ว
ต้องถอดรองเท้าเล่นด้วยใช่ใช่ใช่เอลซ่าต้องถอดรองเท้าเล่นด้วยนะใส่รองเท้าส้นสูงเล่นไม่ได้นะ
เอ้ย ไอ้
ถอดไม่ออกอ่ะ
ก็ไอ้ก็ไอ้ก็ ไอ้ก็ไอ้ก็ ไอ้ก็
จบยัง
จบแล้ว
โอ้โห สั้นได้ใจความมาก เอลซ่าไปเล่นน้ำเลย เล่นน้ำกับพี่ Uni เลย
เอ้าเบบีลงไปก่อน
เบบีลงไปก่อน แล้วใครจะจับเบบีระวังเบบีจมน้ำนะ โอ้เอลซ่า เล่นน้ำเย็นชื่นใจ
เดี๋ยวเบบีอะเบบี เบบีอยู่ไหนเบบี เบบี
เบบีอยู่ไหนคะ
มันแอบอะ
แอบอยู่ เบบีแอบไม่ได้นะ ระวังจมน้ำ ช่วยด้วย เบบีมาแล้ว เบบีกิ้งมาแล้ว เออ
อะไรอ่ะ
เบบีก็เล่นน้ำกับเอลซ่าเย็นชื่นใจ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยังเป็น
จ้ะ
ตก